เคยเรียนกีฬาอะไรกันมาก่อน
ไม่เคยอะ
ไม่เคยเลย
เคยมาเก็บบอลนะ แค่บอล
บอล
ไอ้เออ วัยรุ่นนะ
อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์เนาะ ทักษะเราพอรู้ไหมว่าพื้นฐานของวอลเลย์มีอะไรบ้าง
ตบเตะต่อย
ตบเตะต่อยไงนี่ไม่มี เอาดีๆเอาดีๆ
เออไม่รู้ครับตบอ่ะ
ไม่รู้เลย
ผมรู้ว่า
พูดบอลให้ลงใกล้ๆก็ได้
ผมเคยตบนะ
เราเคยดูตอนที่เขาแข่งไหมในทีวีทีวีอะไร
ดูครับเคยครับเคย
ไม่ดูครับ
เคยครับแต่ดูนิดเดียวแล้วก็ไปเล่นต่อครับ
ทีวีไม่มีครับมีแต่โทรศัพท์ครับ
อ่าในโทรศัพท์เคยดูไหมขวาทับซ้ายหรือจะซ้ายทับขวาก็ได้เนาะ
โอ้ย
อันนี้คือ การวางมือแบบแรกขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้แล้วก็เอานิ้วโป้งมา วางชิดกันเราจะไม่เอาทับกันเนาะ
เราก็จะบังไง
อ่าอันนี้แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบวางมือ อ่ะต่อไปแบบที่สองข้างหนึ่งเป็นหมัดอีกข้างหนึ่ง
เป็นกระดาษ
เออเป็นกระดาษอ่ะเอากระดาษมาคุมหมัด อ่ะนิ้วโป้งวางชิดกัน
ชิดกันแล้วก็ป้องไง
เออแบบนั้นแหละเออโป้งเข้าหัวน่ะ เอออันเนี้ยเขาเรียกว่าแบบอกหมัดแบบที่สอง ต่อมาแบบที่สามง่ายๆทุกคนกางนิ้ว
กางกระดาษ
กางนิ้ว สอดแล้วก็หุบนิ้วเข้าไป
ไอ้ดู
นิ้วโป้งวางชิดกัน อันนี้เขาเรียกว่าแบบผสานมือ อ่าหลักๆมีอยู่สามแบบที่เราต้องจำเนาะอ่าแบบที่หนึ่งทำให้ดูหน่อยแบบที่หนึ่งคืออะไรแบบ
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก
ช่วยกันนับ
หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า หนึ่งสองสิบ หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เท้านำคือ ข้างที่เรา
เตะ
ไม่ถนัด อ่ะเราไม่ถนัดข้างอะไร
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้าย แล้วแต่เลย
ขวา
เพราะแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันเนาะอ่ะจะเอาซ้ายนำหรือจะเอาขวานำก็ได้
อะไรของเขา
ส่วนข้างที่เหลือ ก็คือข้างที่เราถนัดจะต้องอยู่ด้านหลังเสมอเนาะ เพราะว่าเวลาเวลาในการที่จะ under สมมุติลูกตกใกล้เราจะสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้เวลาลูกมาไกลเราจะสามารถถอยได้ถ้าเรายืนแบบนี้นะ ถ้าเรายืนอย่างนี้ ลูกมาใกล้เราล้มนะถ้าลูกมาไกลเราหงายมันไม่ดีมันไม่ดี
ไม่ได้ โอ เคโอ
อ่ะ อันนี้ อย่างที่หนึ่งที่เรารู้ก็คือการการวางเท้าเท้านำเท้าตามเนาะ อ่ะต่อมาก็คือขยับขึ้นมาเป็นช่วงเข่า จะต้องมีการย่อตัวเล็กน้อยเนาะในการที่จะรอ under
หนึ่งสองสาม
อ่ะทำตามพร้อมกันเลยอ่ะเท้านำเท้าตาม ใครถนัดเท้าไหนไม่ถนัดข้างไหนอ่าวางยังไง อ่ามีการ อ่ะขยับขึ้นมาเป็นเข่าย่อเข่าลงเล็กน้อยเพื่อที่จะเตรียม under เนาะ ต่อมา ต่อมาจะเป็นแขน ยืดยืดออกมา แล้วก็จับ จับแบบสามสามแบบอะจับแบบไหนก็ได้อะแล้วแต่ถนัดเลย
ก้อนกูกระดาษ
เออเต็มที่ แล้วก็ยืดออกมาอ่ะ เพื่อที่จะเตรียมรับ under อันนี้เราต้องจำเลยนะว่านี่คือท่าเตรียมมีอยู่สามแบบที่เราต้องจำหลักๆมีสามข้อที่ต้องจำหนึ่งตามนกหวีดก่อนเนาะ ทีละครั้งก่อน อ่ะครั้งนี้หนึ่ง โยน under
เอาเลยเอาเลยผู้หญิงเอาเลย
ไปเอาไม้เก็บบอลมา
ดิวมึงไง ไอ้ดิวไม่รอเพื่อนจะปวด
อ่ะเก็บบอลมายืนใหม่ก่อน
ว่าไอ้หัวมันรอเพื่อนจะปวด
อ่าทุกคนทำตามสัญญาณนกหวีด ถ้าคุณเป่าเมื่อไหร่ให้เราโยน แล้วก็ under ลูกให้ขึ้นตรงๆเนาะแล้วก็จับบอลให้ได้ก่อน อ่ะเอาครั้งแรกให้ได้ก่อน
โอ้ยมึงแต่ละคนใจเย็น จีจีมึง
เอาถือบอลไว้ถือบอลไว้
สลับให้คนนี้
ถือบอลไว้
สลับเลยเร็วๆกูสลับ
อ่ะถือบอลไว้ก่อนถ้ายืนยืนยังไงอ่ะลองจัดท่าให้ครูหน่อยเลย
ตัวตรงหลังตึง
มาสอนกูหน่อยแล้วว่าดียังไงเมื่อกี้
สอนครูหน่อย
อย่างนี้ครับครู เป็นคนสอนแล้วนี่
ถ้าพวกเราถ้าเราถ้าพวกเราพูดได้แสดงพวกเราเข้าใจไง
ไม่รู้
แต่ว่าไอ้หัว
ก็เราทำไม่ได้เองอ่ะก็สอนไปแล้ว
จำ
อ้าวเราก็จำ